สวัสดีครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับ อ่าเอารอกสวยๆมาให้นะที่ชื่นชอบความคลาสสิกโบราณวินเทจมาให้นะนะ เลือกชมอีกแล้วครับ ตัวนี้เป็นรอก Olympic Let's Go V นะครับ รุ่น สามศูนย์ห้า รหัสเขา สามศูนย์ห้า แต่ตัวนี้เทียบวัด spool ให้แล้วนะครับ เทียบเท่ากับ spool บี จี ยี่สิบ ครับอ่า เนาะ ก็ถ้าชื่นชอบหรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้รอกตัวนี้น้าก็ save เก็บไว้หรือแชร์ไว้หน้าหน้าเฟซของน้าก่อนก็ได้นะครับ เพื่อน้า น้าเปลี่ยนใจแล้วกลับมามองจะได้เห็นมันอีกครั้งหนึ่ง จะได้หาไม่ยากแล้วก็สร้างปฏิสัมพันธ์สร้าง ให้ เอ ไอ มันรู้จักว่าน้ารู้จักกับผมแล้วประมาณนั้นนะครับ เนาะ นี่ครับ ตัวนี้ก็สภาพยังสวยงามอยู่นะครับ แขนสวยๆใสๆกันเลยนะครับ knob หมุนลื่นๆอย่างนี้นะครับนี่ knob ลื่นๆ ตัวหน้ารอกดีแข็งแรงดีเป๊ะเลยหน้ารอกเป๊ะ รอกค่อนข้างจะใหม่อยู่นะครับนี่ ตัวคลิกเสียงหวานเจี๊ยบ spool เป็นโลหะนะครับ spool เป็นโลหะแล้วตัว ตัวฝาฝา spool ที่เปิดออกมานี่มีล็อกด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวมันจะหลุดนะครับนี่ ดึงออกมาได้เลยนี่ครับ คลิกเสียงเป็นโลหะ super lean ไอเป็นเป็น super lean อย่างนี้นะครับ เป็นน็อตยึดไว้เปลี่ยนง่ายครับอย่างนี้ สามารถเปลี่ยนได้แกนสวยใส ตัว เกลียวไม่มีล้มไม่มีรูดนะครับ เกลียวยังสวยอยู่ ปิดเข้าไป เสียงหวานเจี๊ยบ ครับ สภาพใหม่ๆสวยๆใสๆครับ roller หมุนทำงานอยู่นะครับ roller เนี่ย roller หมุนเห็นไหมครับ อ่า roller หมุนทำงาน ปั่นมีเสียง หมุนลื่น smooth ดีครับ ปั่นมีเสียงลื่น smooth เป็นรอกแนววินเทจเนาะอ่าปรับผมไม่ ให้ดูเปิดปิดเดินหน้าถอยหลัง เงียบกริบนี่ นี่เห็นไหมครับ อืม ลื่นมากครับลื่นมากเป็นรอกโลหะที่ลื่นแล้วก็สวยงามดีด้วยอ่าครับ ก็ มีตรงไหนอีกแขนแขนเป็นแขนเสียบนะครับอ่าแขนเสียบพับเก็บได้อ่า แขนเสียบพับเก็บได้ อืม อืม หมุนนุ่มลื่นเงียบ smooth ดีอ่าเห็นไหม กริบเลย ครับ ภาพก็สวยๆริ้วรอยน้อยครับตัวนี้อ่า ครับก็เอามาให้เผื่อ นะนะ ที่ต้องการความวินเทจเอาไว้สะสมก็เชิญได้ครับผม ครับ ขอบคุณมาก